สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็มาพบกันนะครับในช่องเก่งพรพ่อโสธรนะครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาชมมาส่องพระนะครับ กันเช่นเคยนะครับ วันนี้ครับ ผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับ ก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาชมมาส่องนะครับ เป็นพระนะครับเนื้อเมฆพัด เก่านะครับผม เนื้อเมฆพัดเก่าๆกันเลยนะครับ เป็นพระพรหม พระพรหมสี่หน้านะครับของหลวงพ่ออีนะครับวัดสัตหีบนะครับ นะครับเพื่อนๆพี่ๆนี่ครับ นี่ครับเมฆพัดเก่าเป็นอย่างนี้นะครับผม นะครับเราดูเมฆพัดเก่าที่ คือองค์นี้นะครับสองสี่แปดสี่ แล้วเพื่อนๆพี่ๆสามารถไปดูนะครับใช้ไปต่อยอดดูเนื้อเมฆพัด ในยุคเดียวกันได้นะครับเนาะ นะครับพระนะครับ อาจจะพิมพ์ พิมพ์พระเขาไม่เหมือนกันนะครับ แต่ครับเนื้อหาเขาเหมือนกันครับ เขาดูธรรมชาติกันได้ครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มันจะมีนะครับธรรมชาติเนื้อผงนะครับเนื้อตะกั่วเนื้อเมฆพัดเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ พระหล่อโบราณนะครับ นะครับ คนเก่งๆนะครับหรือเซียนเก่งๆเขาถึงนะครับ เขาถึงดูพระที่เขาไม่เคยเห็นได้ครับแล้วเขาดู รู้ว่าองค์นี้เก๊หรือแท้นะครับทั้งๆที่เขาไม่เคยเห็นพระพิมพ์แบบนั้นนะครับเพราะอะไรครับ เขาดูนะครับเขาดูพระแท้บ่อยครับแล้วเขาดูเขาเคยเห็นธรรมชาติต่างๆของเนื้อต่างๆพวกนี้นะครับเนาะที่เอามาสร้างพระนะครับ เมฆสิทธิ์เมฆพัดนะครับผงนะครับดินชินผงอะไรนะครับ พระหล่อโบราณนะครับตะกั่วเก่าเนี่ยครับมันมีธรรมชาติครับ ถึงเราจะไม่เคยเห็นพระพิมพ์นั้นนะครับเนาะแต่ถ้าเราดู ความเก่าของเนื้อหานั้นเป็นนะครับเนาะ เราก็ สามารถจะดูพระอย่างอื่นได้นะครับผม ก็เลยพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะมาส่องเนื้อเมฆพัดเก่ากันนะครับผม ก็นะครับ พระเนี่ยผมสีหน้านะครับผมบอกเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมทุกวันนี้หายากแล้วนะครับ สมัยก่อนเจอบ่อยครับเนาะเจอตามบ้านคนบ้านอะไรเนี่ยบ่อยนะครับแต่สมัยนี้หายากแล้วครับนะครับ ตามสมัยก่อนตามสนงสนามตามบ้านคน เจอครับเจอบ่อยแต่ในนี้นานๆเจอแล้วนะครับ แต่ยิ่งองค์ที่เนื้อหานะครับ เนื้อหาอย่างนี้ครับเก่าๆอย่างนี้ครับดูง่ายอย่างเงี้ยหายากครับเพื่อนๆพี่นะครับเห็นไหมครับ นี่ครับเนี่ยธรรมชาตินะครับความเก่านะครับเหี่ยวยุบย่นนะครับนะผมนี่แล้วก็นี่สนิมเขียวนะครับเนาะ นี่ครับแค่ไซส์ต่างๆนะครับนี่ครับ ความเก่านะครับผม หายากแล้วครับถ้าเพื่อนๆพี่พี่ๆเจอก็ เก็บไว้ได้นะครับผม ก็นะครับ พระพรหมสี่หน้าของหลวงพ่ออีเนี่ยนะครับสร้างปีสองสี่แปดสี่นะครับผม ก็คือหลวงพ่ออีเนี่ยท่านได้สร้างพระเครื่องรางต่างๆนะครับไว้มากนะครับแต่ท่านจะดังเรื่องประหลัดขิกนะครับเนาะ ประหลัดขิกนะครับประหลัดขิกท่านจะดังมากนะครับ นะครับท่านสร้างออกมาเนี่ย ก็คือในยุคนั้นนะครับเนาะในยุคสองสี่แปดสามถึงสองสี่แปดหกนะครับเนาะไทยนะครับ ยุคสงครามอินโดจีนนะครับผม ไทยยุคนั้นนะครับก็หลวงพ่ออีนะครับท่านก็สร้างนะครับของดีเกรียงไกรออกสู่สงครามอินโดจีนเช่นกันอีกท่านหนึ่งนะครับ ชื่อเสียงของท่านนะดัง ขนานไปกับหลวงพ่อจาดนะครับวัดบางกระเปานะครับแล้วก็หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับผม ก็ที่เราพูดติดปากนะครับเนาะจาดจงคงอีนะครับก็หลวงพ่อนี่แหละครับหลวงพ่ออีนี่แหละครับหลวงพ่ออีเรานี่แหละครับเนาะ นะครับผม ก็ ปีสองห้าเอ้ยสองสี่แปดสี่นะครับเนาะก็มีนะครับ พระพรหมสี่หน้าของหลวงพ่ออีนะครับ ได้ออกสู่สงครามอินโดจีนด้วยนะครับผม ก็พุทธคุณนะครับก็เนาะ ทางออกพระออกมายุคสงครามเนาะครับ ก็จะมาทางนะครับ ทางแคล้วคลาดนะครับจะมาทางแคล้วคลาดนะครับคงกระพันชาตรีนะครับผม เป็นหลักอยู่แล้วนะครับเนาะ นะครับ นี่นะครับประวัตินะครับ สองสี่แปดสี่นะครับเนาะพระยุคสงครามอินโดจีนนะครับ ก็ต้องนะครับมาทางนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ คงกระพันชาตรีนะครับเนาะไว้ให้ ไว้ให้ ลูกศิษย์ลูกหาคนนับถือท่านนะครับไว้ใช้พุทธคุณกันนะครับผม ท่านดังครับเนาะจาจงคงอีนะครับเพื่อนๆพี่ๆก็อาจจะได้ยินบ่อยๆนะครับก็หลวงพ่ออีเรานี่แหละครับเนาะก็ติดใน ยุคสงครามอินโดจีนกัน ด้วยนะครับชื่อเสียงท่านนะครับนี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวเราส่องอีกทีนะครับ ก็คือเนื้อเมฆพัดเก่าเนี่ยนะครับ ยุคนั้นนะครับเพื่อนๆพี่ เป็นยุคสงครามครับเป็นยุคสงครามนะครับ แล้วพระองค์นี้ครับ <coughs> พระองค์นี้ครับ เป็นพระโรงงานครับเพื่อนๆพี่เป็นพระโรงงานนะครับ เพราะคงไม่มีวิธีคงไม่มีแบบอารมณ์ไปทำพิธีใหญ่โตนะครับ เป็นพระสั่งโรงงานทำครับแล้วก็มาให้หลวงพ่ออีเสกนะครับแล้วก็แจกนะครับผม พระโรงงานนะครับ ปีสองสี่แปดสี่นะครับเนาะต้องดูความเก่าให้ถึงครับเพื่อนๆพี่นี่ครับ สองสี่แปดสี่นะครับด้วยไทยเข้ายุคสงครามนะครับ ก็ต้องแต่ของพระต้องจำเป็นใช้เร่งด่วนนะครับก็ต้องสร้างก็ต้องจ้างโรงงานนะครับทำแล้วก็ท่านก็เอามาเสกนะครับ นะครับ นี่ครับ แต่ครับเพื่อนๆพี่แต่ถึงจะเป็นพระโรงงานครับ แต่ถึงจะเป็นพระโรงงานนะครับ แต่พระของหลวงพ่ออีนะครับ ออกบัตร ใบรับรองสากลได้นะครับจากแหล่งที่ ใบเซอร์ที่เคี้ยวๆแล้วกันนะครับเนาะเคี้ยวๆนะครับ ที่เขาไม่ออกให้พระโรงงานทั่วๆไปนะครับแต่พระหลวงพ่ออีพรหมสี่หน้าพระโรงงานครับ ออกใบเซอร์ได้ครับนะเขารับออกครับกับ กับพวกพระกีบบัวของหลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับเนาะอันนั้นก็พระโรงงานครับก็ออกได้ครับเนาะที่ผมจำได้จะมีสองสำนักนี่ครับที่เป็นพระโรงงานนะครับ แล้ว พวก ที่รับออกใบเซอร์นะครับเนาะเคี้ยวๆครับ สถาบันที่แข็งๆเคี้ยวๆหน่อยเขารับออกนะครับนะครับจะมีสองพระโรงงานอ่ะ จะมีสองสำนักนี้นะครับเนาะ ที่เป็นพระยุคเก่านะ พระยุคเก่าที่ เขารับออกใบเซอร์นะครับเนาะก็คือนะครับเขาก็รับรองว่าสากลนะครับเนาะ พระสองสำนักนี้นะครับถึงจะเป็นพระโรงงานแต่สากลครับเพื่อนๆพี่ มาครับมา ลงกล้องส่องด้วยกันนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เหี่ยวเหี่ยวยุบยุบย่นย่นนะครับก็คือนะครับง่ายๆก็แท้ดูง่ายแล้วครับเพื่อนๆพี่นะครับ สนิมเขียวนะครับฝังไว้ในองค์พระนะครับเนาะ นี่ครับ เมฆพัดเก่าครับอยากให้เพื่อนๆพี่นะครับดูให้ นะครับดูให้ติดตานะครับเนาะ ไปดูพระอย่างอื่นได้ครับเมฆพัดเก่าในยุคเดียวกันนะครับผม ก็กีบัวหลวงปู่บุญนะครับก็ดูให้เนื้อหาอย่างนี้นะครับเนาะก็แท้อยู่แล้วครับ นี่ครับ อันนี้นะครับรอยตะไบเก่านะครับผมตะไบเก่า ครับ นี่ครับ นี่ครับดูเมฆพัดเก่านะครับเพื่อนๆพี่ นี่ครับ นี่ครับ เหี่ยวเหี่ยวกันมาเลยนะครับเนาะ ธรรมชาติความเก่าครับธรรมชาติความเก่าเขา รังสรรค์มานะครับเนาะความเก่าพวกนี้นะครับเพื่อนๆพี่นี่ครับ นี่ อันนี้นะครับก็รอยตะไบ ตะไบผมดูเป็นคล้ายๆพวกอินโดจีนนะครับเนาะก็อย่างว่านะครับสร้างในยุคเดียวกันเนาะ จะมีทั้งตะไบละเอียดตะไบหยาบนะครับเนาะ ในยุคอินโดจีนนะครับ นี่ครับ แล้วก็ใต้ฐานนะครับเนาะเป็นช่อครับพี่ๆนี่ครับ ทำเป็นช่อนะครับ หลวงพ่อหลวงพ่ออีท่านนะครับ ท่านเก่งนะครับเก่งองค์หนึ่งเลยนะครับเนาะ หลวงพ่ออีถ้า ผมจำไม่ผิดนะครับท่านจะเป็นศิษย์นะครับ ศิษย์ของหลวงพ่อปานนะครับ หลวงพ่อปาน วัดบางเฮียนะครับนะครับหรือวัดคลองด่านนะครับเนาะวัดมงคลธารารามนะครับ ท่านเป็นศิษย์นะครับหลวงพ่อปานนะครับ ของด่านนะครับผม หรือเจ้าตำรับเสือนั่นแหละครับเนาะ นะครับ นี่ครับ ดูพื้นผิวเห็นไหมครับจะเป็นนะครับนี่ดำๆนะครับเนาะ นี่ครับ ค้ำๆนะครับเนาะเป็นคราบฉาบพื้นผิวนะครับเป็นธรรมชาติความเก่านะครับ นี่ครับผม นี่ ก็โอเคนะครับก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ